ตอนนี้เรารู้สึกว่า Google กำลังมาเนาะก็เลยอยากกลับมาเหมือนรื้อฟื้น ชื่อพี่บีค่ะ เป็น Business Consultant แล้วก็มีกิจการของตัวเองด้วยค่ะ ชอบมากอะค่ะ เพราะว่าจริงๆตั้งใจมาเนี่ยคือรู้สึก Google กำลังมาเนาะก็เลยอยากกลับมาเหมือนรื้อฟื้น เพราะจะได้ภาพรวมทั้งหมด แล้วเราจะรู้สึกว่าเอาไปปรับใช้อะมันน่าจะทำให้เหมือน performance ของตัว Google Ads เราอะดีมากยิ่งขึ้น Agency อย่างเดียวเท่านั้น brief อย่างเดียวอยากได้อะไร แล้วบางที brief โดยความที่แบบก็อาจจะคุยคนละภาษากับเขาอะก็เลยรู้สึกว่าแบบรอบนี้รู้สึกว่าอยากกลับไปแก้ตัวนะไป brief งานใหม่ <laughs> ก็เป็นแฟนพี่บอยมาตั้งแต่แบบว่าในเพจที่เป็น Google Analytics Thailand อยู่แล้ว ดีค่ะ พี่บอยฟังแล้วแบบเสียงก็น่าฟัง แล้วก็รู้สึกว่าตั้งใจสอนที่ชอบคือแบบตอบทุกคำถาม แล้วเรารู้สึกว่าเราเคลียร์กับการที่มาเรียนแล้วเราอยากรู้อะไร เราก็แบบถามจากผู้รู้ได้จริง ๆ เลย ไม่ต้องลังเล ถ้าจัดโดย Digital Tips การันตีอะว่าแน่นอนคุณภาพดีแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็นอันแรกที่จะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ